โอ้โห ต้องบอกว่าทั่วโลกยอมรับละครับสำหรับการจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกที่ไทยนะครับแต่ว่าประเด็นในวันนี้เนี่ยคือไทยเนี่ยนะครับนอกเหนือจากการจัดที่ผ่านพ้นไปแล้วเนี่ยนะครับตอนนี้เรากำลังกลายเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของวอลเลย์บอลโลกแล้วครับคือถ้าหากว่าเรารู้แบบนี้ครับมันต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อเตรียมตัวละครับว่าทุกปีเนี่ยมันจะต้องมีวอลเลย์บอลมาจัดที่ไทยรายการใหญ่ๆเป็นซีรีส์ระดับเมเจอร์ครับคือมันต้องทำเลยนะครับไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ตอนนี้มันผลตอบรับค่อนข้างที่จะดีนะครับแล้วมันสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับประเทศเศรษฐกิจเงินหมุนเวียนทุกอย่างวินหมดครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าหากว่าต่างชาติยกย่องให้เราเป็นแลนด์มาร์คของวอลเลย์บอลเนี่ยผมบอกได้เลยครับว่าเอาอยู่ครับไทยเอาอยู่คือประเด็นสำคัญคือว่าแฟนวอลเลย์บอลบ้านเราเยอะคือการจัดครั้งนี้ที่ผ่านไปในการชิงแชมป์โลกเนี่ยมันคือหลักฐานชัดเจนเลยนะครับว่าไทยของเราเนี่ยถูกจับตามองในฐานะประเทศประเทศหนึ่งนะครับที่มีความคลั่งไคล้มีความหลงไหลนะครับในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงนะครับในยุคใหม่ด้วยแม้ว่าจำนวนผู้ชมในแต่ละแมตช์เนี่ยมันอาจจะแบบไม่ได้เต็มร้อยเต็มความจุเนี่ยนะครับแต่เมื่อรวมกับรอบแบ่งกลุ่มที่กระจายไป4จังหวัดทั่วประเทศไทยเนี่ยนะครับบรรยากาศเกมระดับโลกแฟนวอลเลย์บอลเข้ามาล้นหลามสีสันนะครับมาสคอตคือเรียกง่ายๆว่าทำดีทำถึงเป็นสัญญาณบวกอย่างยิ่งนะครับยืนยันว่ากระแสวอลเลย์บอลยังคงร้อนแรงในสังคมไทยละครับและถ้าหากว่าทีมชาติไทยยกระดับทำผลงานได้ดีทำผลงานได้เก่งมากกว่านี้ผมบอกได้เลยครับว่าบ้าคลั่งกว่านี้อันนี้กักกักอยู่นะ แต่ถ้าไทยเก่งมากโอ้โหผมบอกได้เลยว่าสนามแตกทุกสนามประเทศแตกครับบอกเลยครับทางด้านผลงานเนี่ยอย่างที่ทุกคนทราบครับเราจบที่อันดับ 13 นะครับแต่ในแง่ของการเป็นเจ้าภาพเราได้รับทั้งการชื่นชมนะครับแล้วถูกพูดถึงนะเทียบกับสนามในตำนานนะครับไม่ว่าจะเป็นมาราคาน่าซินโยในบราซิลอย่างเงี้ยโคตรโหด National Indoor Stadium ของจีนเงี้ยครับแล้วก็เป็นทางด้านของซินนันเอเดมโดมของตุรกี College Park Center ของสหรัฐและก็ Atlas Arena ของโปแลนด์นะครับอีกปัจจัยก็คือการเปิด AVC House ที่ทำการถาวรสหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเอเชีย AVC เนี่ยในไทยนะอันนี้คือแบบแม่งสุดมากนะครับตอกย้ำบทบาทไทยนี่คือศูนย์กลางแล้วกันนะศูนย์กลางวอลเลย์บอลลูกยางแห่งเอเชียทั้งด้านกีฬาอาชีพการศึกษาการท่องเที่ยวการพัฒนาสังคมเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าไทยแลนด์เราเอาจริงนะครับ Amazing Thailand ว่างั้นเถอะแล้วก็ในช่วง 2-3 ปีหลังเนี่ยไทยก็จะเป็นเจ้าภาพมากขึ้นเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็น VNL ในปีหน้า นะครับมีโอกาสสูงเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวดูกันว่าจะรอบ final ที่ไหนยังไงสะท้อนถึงความเชื่อมั่นอย่างแรงว่าไทยเราเนี่ยจะต้องสร้างนะครับความแข็งแกร่งให้กับวงการวอลเลย์บอลโลกได้อย่างแน่นอนนะครับถึงขนาดเอางี้ดีกว่าไทยชมไทยมันเฉยๆเอาต่างชาติทั่วโลกทุกชาติชมไทยวะล่ะทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันครับว่า Amazing Thailand นะครับโอ้โหแล้วโดยเฉพาะนักกีฬาเนี่ยไม่ใช่ Amazing Thailand อย่างเดียว Amazing ผัดไทย Amazing ข้าวเหนียวมะม่วงอะไรอย่างนี้เลยเนี่ยเขาเรียกว่า Soft Power หรือว่ายิงปืนทีเดียวได้นก9ตัวนะครับโอ้โห ก็ต้องบอกว่ามันสุดยอดเพราะว่าการที่มาจัดบ้านเราเนี่ยนะครับโอ้แฟนๆหรือว่านักกีฬาเองเขาบอกว่าพิเศษมากอบอุ่นมากแล้วได้รอยยิ้มทุกคนยิ้มหมดเลยต่างชาติไม่เคยเจอนะคือผมไปหลายประเทศมาแล้วไม่ได้ยิ้มเหมือนบ้านเรานะเขายิ้มก็ยิ้มแบบนิดเดียวอ่ะหรือเรียกว่าไม่ยิ้มดีกว่านะครับแต่บ้านเราคือยิ้มแบบยิ้มแฉ่งนะครับนึกว่า you are my friend อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วการตะโกนเสียงเชียร์แบบตะโกนตลอดทีมไหนก็ตะโกนจนต่างชาติสับสนนะครับว่าเฮ้ยเอ็งแฟนทีมไหนกันแน่นะแต่สุดท้ายแล้วคนไทยเชียร์ทุกทีมเอาจริงๆนะ คือไปดูแล้วเชียร์หมดนะครับ เสียงเชียร์อย่างญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็พูดนะ ญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็บอกนะว่าอิชิกาวะเนี่ยบอกว่าเสียงเชียร์ที่เปี่ยมไปด้วยพลังของทุกคนช่วยผลักดันพวกเราได้มากจริงๆขอบคุณสำหรับกำลังใจล้นหลามเอาจริงผมดูเกมญี่ปุ่นกับบราซิลอ่ะมันเฮทั้งสองฝั่งอ่ะญี่ปุ่นตบโอ้โหบราซิลตบเฮทั้งสองฝั่งญี่ปุ่นลิเบโร่เนี่ยนะครับโคจิมะพุ่งรับเฮโอ้โหแล้วทางด้านบราซิลกาบี้ตบก็เฮเอ้าดูสิครับมันเป็นประมาณเนี้ยผมว่ามันเป็นบรรยากาศที่สุดยอดมากกาบี้ก็ยังบอกเองเลยนี่เป็นหนึ่งในทัวร์นาเมนต์ที่ดีที่สุดในอาชีพของเขาคำนี้ขนลุกเลยนะเอาจริงคือเขาบอกว่าอันนี้แม่งโคตรสุดนะครับทั้งเรื่องสถานที่แฟนๆการสนับสนุนความใจดีและทุกสิ่งทุกอย่างประเทศไทยรักนะคะ นี่ไงกาบี้ยังบอกอย่างนี้เลยนะครับแล้วแถมยังมีนะช่วงแรกๆฝนตกฟ้าคะนองที่อื่นไม่เจอนะจ๊ะของเราต้องถอดรองเท้าแล้วเดินเท้าเปล่าลุยน้ำท่วม <laughs> คือมันภาพที่แบบเฮ้ยสุดยอดนะมีทุกอารมณ์นะครับแต่ทุกคนไม่ได้ติดตรงนี้นะบอกเลยทุกคนก็มองแบบเป็นเรื่องที่แบบขำๆกันไปเพราะว่าสภาพฟ้าฝนอากาศมันควบคุมไม่ได้นะแต่มันทำให้ดีได้กว่านี้นะ อย่างทางด้านของอิตาลีแชมป์โลกเนี่ย มิเรียมซิลล่าเนี่ยเขาบอกว่าฉันบอกทุกคนได้เลยว่าประเทศไทยพิเศษจริงๆพวกเขาเชื่อมั่นสนุกและส่งเสียงเชียร์ให้กับทุกคนมันน่าทึ่งมาก Amazing นี่ไงอิตาลีก็พูดคือถ้านักกีฬาระดับเบอร์หนึ่งของโลกทีมเบอร์หนึ่งของโลกพูดอย่างเงี้ย มันจบข่าวนะครับ แล้วก็เป็นทางด้านของคอร์เนลุกอันเนสกาคอร์เนลุกของโปแลนด์ก็อันนี้ก็ตัวท็อปของโลกเหมือนกัน เขาบอกว่าเหมือนเล่นที่บ้านเลยอ่ะเหมือนเล่นอยู่โปแลนด์นะครับ บรรยากาศสุดยอดนะครับ ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนของทุกคนนะคะ ก็ต้องยอมรับว่ามันยอดเยี่ยมจริงๆนะครับในวงการวอลเลย์บอล แล้วก็เป็นทางด้านของบริตเฮอร์บอตนะหลายคนชอบนะบริตเฮอร์บอตนะสุดยอดของเบลเยียม เขาบอกว่าประเทศไทยความสวยงามของคุณและผู้คนของคุณจะอยู่ในความทรงจำของฉันตลอดไป โอ้โห มันมีฟังแล้วขนลุกจริงทุกคนแบบพูดดีมากนิด้าดันเดโลฟนะครับของเนเธอร์แลนด์ที่เราเจอมานี่ก็ตัวโคตรโหดเบอร์ 19 อ่ะ ขอบคุณแฟนๆชาวไทยทุกคนสำหรับการส่งแรงเชียร์ให้พวกเราที่กรุงเทพ แล้วก็โลซามาเรีย แฟนๆชาวไทยช่างพิเศษจริงๆ จากบราซิล แล้วก็เฮดโค้ชทีมชาติญี่ปุ่นนะเฟอร์ฮัตอักบาสนะครับเขาบอกว่าที่กรุงเทพแฟนๆรักวอลเลย์บอล เมื่อลูกบอลลอยอยู่กลางอากาศ พวกเขาจะตะโกนกรีดร้องอย่างบ้าคลั่งนะครับ คอยส่งพลังให้เราอย่างเต็มที่ ผมมีความสุขมากที่ได้มาเล่นที่นี่ มันก็เหมาะสมนะ ผมว่าดูจากทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว อันนี้มันคือ the best ของวอลเลย์บอลโลกแล้วอะที่มาแล้วมันเป็นสถานที่ที่แบบมันมีความขลัง มันมีแฟนบอล มันมีทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วนักกีฬาได้รับการสนับสนุน อันนี้คือสิ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุด และนักกีฬาชาวไทยเป็นตัวแทนของไทยแล้วกันนะ พิมพิชยาก๊กรัมย์บอกว่าขอบคุณสำหรับแรงสนับสนุนทั้งหมด เป็นช่วงเวลาที่สวยงามในกรุงเทพกับแฟนๆชาวไทยของฉันนะคะ ตามนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นบทความจาก The Standard Sport นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณตรงนี้ด้วย ก็ถือว่าไปตามเก็บตามอะไรมานะ สุดยอดมากนะครับ ทุกคนก็ตามเชียร์เหมือนกันเช่นเดียวกันกับแฟนวอลเลย์บอลทั่วโลกนะครับ ส่วนนักกีฬาไทยผมอัปเดตนิดนึงนะว่าไปต่างชาติเนี่ยไปเล่นมีใครบ้างตอนนี้ที่อัปเดตคือ 13 รายนะ ก็เรียกได้ว่าถ้าเรียกทุกคนมาก็ติดทีมชาตินะครับ เป็นทีมชาติไทยในแบบเหมือนสไตล์ฟุตบอลญี่ปุ่นนะฮะ คือมาจากยุโรปหมดนะครับ แล้วก็มาจากต่างชาติหมด แต่ไปเล่นญี่ปุ่น 7 คนน่ะ มีนุสราต้อมคำอันนี้ไม่เรียกแล้วนะฮะ <laughs> เป็นโค้ชแล้วนะครับ แล้วก็เป็นผู้เล่นด้วยไงนะครับ ควินซีคาริยะนะครับแล้วก็วิมลรัตน์ธนพันธ์เนี่ยบอลเร็วไปอารันมาเระยามางาตะนะครับ มี 3 คนทีมนี้ยูฟ่าดลพรหัวเสาอัชราพรคงยศนะ หวังว่าอัชราพรจะได้เล่นนะ คืนฟอร์มหน่อยนะครับ แล้วก็หัตถยาบำรุงสุขบอลเร็วไปฮิตซามิสึสปริง ทัดดาวนึกแจ้งไป PFU Blue Cat ชัชชุออนโมกศรียังอยู่ที่วิกตอเรนาฮิเมจินะครับ ธนชาสุขสดไปเกาหลีครับไฮพาสนะครับ แล้วก็วิภาวีสีทองหัวเสาไปเรดสปาร์คนะครับ ขณะที่ฝรั่งเศสครับพิมพิชยาก๊กรัมบีหลังนะครับวันเดอร์ลูฟนันซี่วอลเลย์บอลพรพันธ์อยู่อเมริกาครับ ไปออร์แลนโดวาคิลี่ต่อสัญญาศศิภาพรจันทรวิสุทธิ์เปิดตัวกับเดนนิซิล ทีมในลีกตุรกีนะครับก็ต้องบอกว่าอันนี้คือล่าสุดแล้วนะครับก่อนหน้านี้ออมสินเนี่ยนักกีฬาวอลเลย์บอลสาวไทยก็อายุ27นะออกมาเปิดเผยไงว่ามีทีมแล้วในยุโรปเนี่ยเตรียมตัวเรียบร้อยแล้วจะไปเผชิญโลกต่างแดนนะครับและก็มาวันนี้ตอนนี้ทุกคนก็รู้แล้วไงนะครับมีการเปิดตัวไปเรียบร้อยนะครับกับเดนิซิลบูยุกเซเฮียเบเลดิเยสปอร์โอ้โหชื่ออย่างยาวนะครับเป็นสโมสรวอลเลย์บอลอาชีพในลีกของตุรกีก็ออกมาโพสต์ต้อนรับเสริมทัพเรียบร้อยนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นอันว่า confirm แล้วก็โชว์ผลงานให้ได้อย่างสุดยอดแล้วกันหวังว่านะครับออมสินเนี่ยจะสามารถโชว์ฟอร์มพัฒนาศักยภาพของตัวเองออกไปให้ได้แบบโหดๆจริงๆนะเราก็รออยู่ว่าเจ้าตัวจะพัฒนาได้ขนาดไหนแค่ไหนกันแน่นะครับขณะที่ปิยนุชแป้นน้อยครับลิเบโร่ของเรานะฮะก็อยู่ที่อเมริกา Athlete Unlimited นะครับวอลเลย์บอลรออัปเดตนิดนึงนะครับจาก LOVB นั่นเองครับนี่คืออัปเดตทั้งหมดทั้งมวลถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวนั่นเองครับสวัสดีครับ